นี่เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
เตรียมพร้อมหมดแล้วแต่ไม่มีดินระเบิดนะ
ดี ไม่มีดินระเบิด
ถูกต้องจ้ะ
แล้วข้าจะเอาอะไรไประเบิดชีพจรโชคลาภ
เอา
งั้นข้าจะเอาเจ้าไประเบิดแทนข้าจับเจ้าไประเบิดเลยได้ไหมฮะ
เย้ย พอได้แล้วนี่พอ เมืองฮวาหยวนตั้งแต่โบราณทำเป็นแค่ดอกไม้ไฟนี่เมืองเสียนหูที่ทำดินระเบิดตั้งหาก
เอ้ย จริงสิตอนหลังหานโซ่ก็ใช้ดินระเบิดนี่แหละเกือบทำให้วาหยวนสิ้นเมืองอ่ะ มานี่ เมืองวาหยวนตอนนี้ใครมีดินระเบิดอีก
ใครอ๋อ ท่านหญิงรองท่านหญิงรองเป็นแม่ทัพในมือของนางจะต้องมีดินระเบิดอย่างแน่นอน
ถ้าข้าไปขอร้องฉุยชูยังไม่ทันได้เอ่ยปากก็ถูกนางจับกลับจวนแล้ว
นั่นดีน่าคิดเนาะ อาจารย์เผยเขาเป็นบุตรคนเดียวของแม่ทัพเผยเขาไปขอร้องกองฐานรักษาเมืองจะต้องได้แน่
อาจารย์เผยไม่เคยยื่นมือเข้ามายุ่งกับเรื่องการทหารของกองทหารรักษาเมืองข้าจะรบกวนเขาไม่ได้
อุตา หลินชีนางเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองวาหยวนนางสามารถทุ่มเงินซื้อได้
อ๋อนั่นสิให้หลินชีทุ่มเงินซื้อดินระเบิดมาระเบิดเมืองของตัวเอง
ใช่
เจ้ากับหลินชีต้องมีสักคนที่สมองถูกระเบิดแน่
โอ้ โถ่เอ้ยอุตส่าห์คิดตั้ง
เอาสมองมา
ท่านดูพวกเขาสิกระทั่งหลินชียังคิดถึงได้แต่กลับไม่ได้คิดถึงท่าน
นาน
เรื่องนี้
เจ็บใจปะล่ะ
อย่าตอกย้ำสิมันสถานการณ์ฉุกเฉินนะก็มีบ้างที่จะละเลยไป
นี่สมองขี้เลื่อยกระทืบให้ตายเลยดีไหม
โอ้อย่า ให้ข้าคิดอีกหน่อยเถิดนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ใครอ่ะ
กระบอกไม้ไผ่ ดอกไม้ไฟ อ๋อ ข้าคิดได้แล้ว
ในที่สุด
เฮ้ยเถ้าแก่ร้านขายของชำ
โอ้ yes yes
เอ้า
เฮ้ย
หานซั่ว
ใช่เลย
ท่านมาได้ยังไง
ข้าบังเอิญผ่านมานะ
อ๋อบังเอิญบ่อยเกิน
คือว่าที่พวกท่านพูดกันเมื่อครู่พวกเราได้ยินหมดแล้ว
องค์หญิงสามช่างรอบคอบซะจริงๆคิดถึงทุกคนทั่วเมืองฮวาหยวนได้แล้ว
แต่คิดไม่ถึงคนที่จะมีดินระเบิดให้ข้าได้
เฮ้ยท่านชายของพวกเราก็ยืนอยู่ต่อหน้าท่านแล้วท่านมองไม่เห็นเหรอฮะบอดอ่ะ
พูดมาก
ข้าขอไปห้องน้ำก่อนนะปวด
หานซั่ว อ๋อจริงสิเมืองเสียนหูเชี่ยวชาญทำดินระเบิด แต่ท่านจะช่วยข้าเหรอจุดยืนพวกเราไม่เหมือนกัน
ข้าเข้าใจถึงความระแวงขององค์หญิงสามแต่ชีวิตคนสำคัญสถานการณ์ฉุกเฉินข้าไม่เอาชีวิตคนมาเดิมพัน
ชีวิตคนสำคัญ ที่แท้หานซั่วก็ไม่ได้เย็นชาไร้หัวใจเหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้นี่สิถึงจะเป็นลักษณะที่พระเอกควรจะมี
พระเอกอะไรเหรอ
ก็คือวีรบุรุษในบทงิ้วไง
อ๋อเช่นนั้น วีรบุรุษสามารถครองสาวงามได้หรือไม่
ขอเพียงไม่ตายโดยปกติก็ได้
อ๋อโชคดีที่หัวใจของข้าถูกองค์หญิงสามรักษาหายแล้ว ท่านวางใจเถอะดินระเบิดข้าได้จัดวางเอาไว้พร้อมแล้วสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ
ฮะ
เดี๋ยว อันตรายเข้าไปเอง
ไม่ข้าต้องไปสิถ้าจะไปได้ยังไง
องค์หญิงสามเป็นคนสูงศักดิ์สักวันก็จะได้กลับคืนตำแหน่ง
ฮะ
ควรระวังให้มากหน่อยข้าไปแทนท่านเอง
ไม่ได้นะท่านชายเป็นบุตรรักของเจ้าเมืองเสียนหู อนาคตย่อมมีหน้าที่สำคัญจะไปแบกรับอันตรายเช่นนี้เพื่อข้าได้ยังไงกันข้าต่างหากที่ควรไป
อืม
เฮ้ยข้าบอกแล้วว่าข้าจะไม่ทำร้ายท่านแม้แต่เพียงปลายเล็บ
ไปเถอะอ่ะ
เรื่องอันตรายเช่นนี้ให้ข้าไปดีกว่า นะ
ท่านชายท่านไม่เข้าใจว่าชีวิตของท่านสำคัญสำหรับข้ามากแต่ต้องท่านไม่ปลายผมเดือดร้อนถึงคนหมู่มากนะไม่ได้ท่านไปไม่ได้ข้าไปเอง
เฮ้ยแต่ว่าไม่มีท่าน ชีวิตของข้ายังจะมีความหมายอะไรอีกอะ
ถ้างั้นพวกเราไปด้วยกัน
ได้
ไปเถอะโอ้
เย้
เสียงระเบิดตูมตามขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น
เชียน
จุดที่ข้าระเบิดถูกหรือไม่
โอ้ย
เจ้าถอยหลังไปหน่อย
เละเลย
ถอยไปอีก
ดูไม่จืด
ท่านชายทำเช่นนี้ทำไมเหรอ
เศษฝุ่นเปื้อนถูกตัวองค์หญิงสามแล้ว